แม่ แม่ไปหาหมอซะเถอะเด้อฟ้าขอร้อง
ไปมันก็บ่ทันแล้วล่ะลูก หมอว่าแม่เป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย รักษาก็มีแต่สิเสียเงินถิ่มซื่อๆที่แม่เอิ้นพวกลูกกลับมาเนี่ย คือแม่อยากอยู่กับลูกในบั้นปลายของชีวิตก่อนที่แม่สิตายฟ้ามาพอดีอะลูกมามามากินข้าวมา แม่เฮ็ดของโปรดอีหลาไว้ให้แล้ว
ฝ่าบ่กิน แม่เป็นถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ แม่คิดว่าฝ่าสิกินเขาลงอยู่ติ เป็นหยัง แม่อยู่นำพวกเราสามคนแล้วแม่บ่มีความสุขติ เป็นหยังแม่คืออยากตายคักแท้
ฟ้า เอื้อยอยากให้ฟ้าเข้าใจแม่ นี่มันคือความต้องการของแม่ เราบ่สามารถไปบังคับความต้องการของคนอื่นได้ดอก
ฝ่าบ่เข้าใจ แล้วฝ่าก็บ่อยากเข้าใจนำถ้าเอื้อยสองคนอยากให้ฝ่าเข้าใจอ่ะ เอื้อยต้องพาแม่ไปหาหมอพูนฝ่าจังยอม
แม่ใบมาแล้ว
แม่ บีมก็กลับมาแล้ว แม่คิดฮอดบีมบ่
แม่ฝ่ามาแล้วฝ่าคิดฮอดแม่ทุกมื้อเลย แม่คิดฮอดฝ่าบ่
แม่ก็คิดฮอดตัว คิดฮอดลูกคนงามทั้งสามมันล่ะ
แม่ เกิดหยังขึ้นนะแม่เป็นหยังคือเป็นแบบนี้
แม่ แม่เจ็บแม่ปวดหมองใดเป็นหยังแม่คือมาบอกพวกบีมเลยอะ
แม่ แม่เป็นอีหยัง แม่ไปหาหมอบอเดี๋ยวใบพาไป แม่จะได้หายเร็วๆเด้
บ่ดอกลูก แม่อยากอยู่บ้าน
แม่ แม่ไปหาหมอซะเถอะเด้อฟ้าขอร้อง
ไปมันก็บ่ทันแล้วล่ะลูก หมอว่าแม่เป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย รักษาก็มีแต่สิเสียเงินถิ่มซื่อๆ
แม่
บ่แม่ เดี๋ยวมันก็หาย แม่ไปรักษาโตโลด ส่วนเรื่องเงินค่ารักษาน่ะแม่บ่ต้องห่วง บีมมีพอที่สิจ่ายให้แม่ได้
บ่ดอกลูก แม่บ่อยากไปรักษา แม่เคยไปรักษามาแล้ว มันเจ็บปวดซื่อๆที่แม่เอิ้นพวกลูกกลับมาเนี่ย คือแม่อยากอยู่กับลูก ในบั้นปลายของชีวิต ก่อนที่แม่สิตาย
แม่ แม่คือเว้าจั่งซี้บีมอยากให้แม่หายบีมอยากอยู่กับแม่โดนๆ แม่บ่คิดฮอดความรู้สึกของพวกบีมแน่ติ
แม่ ใบขอร้องละเด้อ แม่ไปหาหมอดีกว่าบ่ เพื่อเขามีวิธีเฮ็ดให้แม่อาการดีขึ้น ทุกมื้อนี้น่ะหมอเก่งๆมีก็หลายเด้แม่
บ่ดอกลูก แม่ตัดสินใจแล้ว แม่คิดมาดีแล้ว ว่าแม่ต้องการแบบนี้ แม่บ่อยากไปรักษา มันทรมานเจ้าของซื่อๆ
แต่แม่จะปล่อยพวกใบทรมาน โดยการที่เบิ่งแม่ตายถิ่มไปซื่อๆนี่ติ แม่บ่เคยฟังที่พวกใบแนะนำแม่เลย แม่มีแต่ว่าจะเอาจังสันจะเอาจังซี่ แต่แม่น่ะบ่เคยนึกถึงความต้องการของลูกๆแม่เลย
แม่ตายไปผู้เดียวอ่ะ แม่ก็รู้สึกดี แม่นี่โคตรเห็นแก่โตเลย
มาเด้อลูกเอ้ยมากินข้าว แม่เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว นั่งนะ เอ้า น้องฟ้าไปไสแหละลูกบ่ทันหิวติ
เดี๋ยวมันก็จะมาเองล่ะแม่
เอา แม่เฮ็ดแต่อาหารโปรดที่พวกลูกมักทั้งนั้นเลยมื้อนี้เอาอันนี้แกงจืดของไอ้ใบ อันนี้สุกี้ของไอ้บีม อันนี้ต้มยำของน้องฟ้า เอากินลูกกินกินกิน กินลูกกินกินกิน ใบ บีม แม่เข้าใจเด้อ ว่าลูกรับบ่ได้ในสิ่งที่แม่ตัดสินใจ
แมน บีมรับบ่ได้ บีมบ่รู้ว่าเป็นหยังแม่ต้องอยากตายหลายกว่าอยากอยู่กับพวกเฮา
แม่ก็บ่อยากตายดอก แต่โรคที่แม่เป็นน่ะมันรักษาบ่ได้ แม่ก็เลยบ่อยากฝืน แม่ก็เลยต้องปล่อยไปตามธรรมชาติของชีวิตลูก
แล้วแม่บ่เป็นห่วงพวกใบบ่ ถ้าแม่เป็นอิหยังไป แล้วพวกใบจะอยู่จั่งใด
แม่บ่ห่วงแล้ว เพราะลูกแม่น่ะใหญ่กันหมดแล้วมีครอบครัวแล้ว มีคนที่สิต้องห่วงหลายกว่าแม่ ให้ปล่อยว่างจากแม่ซะ ให้แม่ได้ไปใช้ชีวิตบั้นปลายของแม่ซะเด้อลูกเด้อ
แม่ บีมย้านมื้อที่บ่มีแม่
แม่ก็เคยย้านคือกัน ย้านบ่เห็นหน้าลูกทั้งสามคน แต่แม่บ่อยากเฮ็ดให้มันหลายเรื่องหลายแนว แม่ก็เลยปล่อยวางมัน เข้าใจแม่เด้อลูกเด้อ เอา ฟ้ามาพอดีอะลูกมามามากินข้าวมา แม่เฮ็ดของโปรดอีหล่าไว้ให้แล้ว
บ่ ฟ้าบ่กิน แม่เป็นถึงขนาดนี้แล้วอ่ะแม่คิดว่าฟ้าสิกินข้าวลงอยู่ติ ฟ้าบ่รับบ่ได้อีหลี ที่แม่มีแต่ความคิดว่าสิอยากตาย เป็นหยัง แม่อยู่นำพวกเราสามคนแล้วแม่บ่มีความสุขติเป็นหยังแม่คืออยากตายคักแท้
ฟ้าใจเย็นๆก่อน
แม่อยู่กับลูกบ่แม่นว่าแม่นี่บ่เคยมีความสุขแม่มีความสุขตลอด
แล้วเป็นหยังแม่ต้องอยากตาย เป็นหยังแม่คือบ่ไปรักษา แม่น่ะเศร้าเห็นแก่โตดู
ฟ้าหยุดได้แล้ว
เอื้อยก็คือกัน เป็นหยังเอื้อยจังคอยตามแม่พร้อม ทั้งๆที่เมื่อกี้เอื้อยยังไห้นำแม่อยู่เลยอ่ะ หรือเพราะว่า เอื้อยอยากได้มรดกที่แม่สิถิ่มไว้ก่อนแม่สิตายแม่นบ่
ฟ้า เว้าหยังออกมาฟ้าคิดก่อนบ่ เอื้อยแค่อยากจะให้แม่มีความสุขพวกเอื้อยบ่ได้อยากได้มรดกอีหยังเลย เอื้อยแค่อยากจะให้แม่มีความสุขเป็นเทื่อสุดท้ายนี่คือสิ่งที่เอื้อยสิเฮ็ดได้แค่นี้เลยที่เอื้อยต้องการนะฟ้า
ฟ้า เอื้อยอยากให้ฟ้าเข้าใจแม่นี่มันคือความต้องการของแม่เฮาบ่สามารถไปบังคับความต้องการของคนอื่นได้ดอก
บ่ ฟ้าบ่เข้าใจ แล้วฟ้าก็บ่อยากเข้าใจนำถ้าเอื้อยสองคนอยากให้ฟ้าเข้าใจอ่ะเอื้อยต้องพาแม่ไปหาหมอพูนฟ้าจังยอม
ฟ้า
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้า
ฟ้า แม่เดาถูกอีหลี ว่าฟ้าต้องมานั่งอยู่หม้องนี้ ที่แม่มาแม่บ่ได้มาบังคับให้ฟ้าเข้าใจแม่เด้อ แม่คิดมาดีแล้ว ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาของแม่น่ะแม่ใช้มันคุ้มแล้ว แม่มองลูกสาวสามคนแม่เติบโตมาเป็นอย่างดีส่งให้ทุกคนถึงฝั่งฝันที่แม่ตั้งเป้าไว้แล้ว แม่ก็บ่ต้องห่วงอิหยัง เพราะอีหล่าสามคนน่ะใหญ่กันหมดแล้ว
ถึงสิใหญ่กันเบิดแล้วอะ แต่พวกเราก็ต้องการแม่อยู่เคียงข้างเด้
แม่เข้าใจ
แม่ ฟ้าขอถามแม่อีหลีเด้อ แม่คิดดีแล้วติที่แม่จะเลือกทางนี้น่ะ
แม่คิดดีแล้วคิดดีที่สุดแล้ว แม่บ่ได้ห้ามที่สิบ่ให้ลูกมาค้านความคิดแม่ แต่แม่ก็มีความคิดเป็นของเจ้าของคือกัน ทุกคนต่างยึดมั่นในความคิดของเจ้าของเป็นหลัก พอสุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของคนเฮา ก็ต้องอยู่เพื่อตัวเจ้าของเอง
แม่
แม่ ฟ้า
แม่
เอื้อยใบ เอื้อยบีม ฟ้าขอโทษเอื้อยสองคนเด้อ ที่ฟ้าเว้าแบบนั้นตอนนั้นไปอะฟ้าบ่ได้ตั้งใจอีหลี ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เอื้อยสองคนให้อภัยฟ้าแหน่เด้อ
อืม เอื้อยยกโทษให้ เอื้อยเข้าใจฟ้าเด้อบ่ต้องคิดหลายดอก
เอื้อยบีม
อืม เอื้อยก็ยกโทษให้ เรื่องมันผ่านมาแล้วอะก็ปล่อยมันไปซะ
เอื้อยว่า มันถึงเวลาที่เราสามคนน่ะ จะมาเฮ็ดให้แต่ละมื้อของแม่น่ะมีความสุขได้ละ
ฟ้า
เอื้อยน่ะก็อยากจะอยู่กับคนฮักให้มีความสุขที่สุดบ่รู้ว่าสิสุขได้ฮอดมื้อใด แต่ว่าเอื้อยก็อยากจะเฮ็ดให้มันสุดความสามารถของเอื้อยคือกัน
ฟ้าตัดสินใจแล้ว ฟ้าจะพยายามเฮ็ดทุกมื้อของแม่นะให้มีความสุขที่สุด จนฮอดมื้อสุดท้าย ที่พวกเราได้อยู่นำกัน
น้องฟ้า
แม่สิเอาเลยจ้ะแม่
อืม อ้วนถึงเหรอ
หืม นี่มันยาสีฟันอีหยังนี่เอื้อยกลิ่นหอมบักคักเลย
อ๋อ ยาสีฟัน Jumbo Smile น่ะ ฮู้บ่ว่ายาสีฟันโตนี่น่ะ แปรงปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บ แถมกลิ่นยังหอมสดชื่นอีกต่างหาก แปรงแล้วบ่แสบปากพร้อม
แล้วแพงบ่ล่ะเอื้อย
<laughs> บ่แพงดอก แค่หลอดละ149 บาทเอง
แม่ดีห่วย แม่ เนี่ยใบมันเป็น
เราเล่น
มอไปอยู่ผู้เดียวเลยไป ไปนั่งอยู่
ยานคือกัน ดูด้วย
โอ้ย เอ้า ยังว่ามีไผตื่นอีกติ แม่ ตื่นได้แล้ว9 โมงแล้วสิไปหาข้าวกิน แม่ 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 แม่
มันยังอะบีม แม่ เป็นอีหยังกันนะเอื้อย
ฟ้า แม่ไปแล้วเด้
ฮะ แม่ แม่อย่าเพิ่งแม่อยู่น้ำบากก่อน แม่
แม่เลาไปสบายแล้วล่ะ ต่อไป พวกเราก็เก็บแต่ความทรงจำดีๆที่มีต่อแม่ แม่จะได้บ่ต้องเป็นห่วงเราอีก
แม่เลื่อนก่อนแม่
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้เพียงแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสมลูกอยากให้แม่ซื่นสม คิดฮอดแม่แม่